ค่ะ สวัสดีค่ะ เอา เด็กๆก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ ยังไม่ถึงห้าแยกพ่อขุนนะคะ ยังไม่ถึงสะพานน้ำกกนะจ๊ะ ทำไมเราเบื่อมากเลย เราเบื่อมากเลย เราเบื่อพวกเกมนะจ๊ะนะคะ เบื่อพวกเกมจังเลยนะจ๊ะ เกมบ้าเกมบอ โอ้ย ที่มาขอเป็นเพื่อนในเฟซนะคะ กรุณานะคะ อย่าให้เสียเวลาต้องลบเลยไม่ต้องมาขอเป็นเพื่อนนะคะ นะจันหอมกิฟฟารีนเชียงราย จันหอมชาแนลนะคะ เอ้ย คุณแม่ของ ลูกนะคะ แล้วอะไรอีกนะคะ ช่องอะไร แล้วก็ประเสริฐนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ โอ้ย เบื่อมากมายนะคะ จันหอมวันชัย เอ้ย จันหอมชัยยัง จันหอมวันชัยนะคะ โอ้ย คือขอร้องเถอะนะคะ จะให้กราบก็กราบนะ โอ้ย เบื่อมากเลย เข้าไปดูนะคะ ไอ้บางคนลบไม่เป็นเนาะ แท็กหน้าเฟซ หน้าอันนี้นะ หน้าเฟซของนะคะ แม่แม่ FC นะคะ บอยนะคะ หรือว่าใครนะคะ มาขอเป็นเพื่อนนะคะ ดันมีเกมอยู่หน้าแล้วไม่ลบทิ้งนะคะ ก็ทำให้เราคิดได้นะว่าเขาเป็นเกมนะคะ โอ้ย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  ก่อกวนมากเลยนะ ไอ้พวกเกมเนี่ย ไอ้พวก อะไรหลายๆอย่าง ไอ้พวกการพนันนะคะ ขอบอกนะคะ คุณย่าจันหอมเกลียดที่สุดนะ ไม่ชอบนะคะ บางคนนะคะ เข้าไปในเมสเสจเราชวนเราปั่นนะคะ บอกไปนะ บางคนเราบล็อกนะ แต่บางทีเราก็เขาน่าจะเป็น FC เราหรือว่าเป็น FC ลุงป้า เป็น FC ลูกหลานนะคะ ศิลปินที่เราชื่นชอบนะคะ เราก็โอ้นะ จะลบเนอะก็เป็นเพื่อนนะคะ แต่นะคะ พวกคุณนะคะ กรุณา เอารถขายปลาหมึกนะคะ กรุณาอย่าส่งเกมหรือว่ามาขอเป็นเพื่อนนะคะ ขอบอกนะคะ เราไม่ได้เสียมารยาทแต่เราไม่รับนะคะ <laughs> ขอระบาย ขอระบายนะคะ น่าเบื่อนะคะ แล้วก็นะคะ อันคนต่างประเทศที่เราไม่รู้จักนะคะเนาะ เราพูดภาษาต่างประเทศไม่เป็น เราก็ไม่รับนะคะ บางทีก็นะคะ เราไม่รับ บางคน add message มานะคะ โอ้โฮ อะไรนะ บอกว่าชอบคุณอย่างนั้นอย่างงี้นะ โอกาสรุณานะคะ เราไม่ใช่คนโสดนะคะ <laughs> อันนี้คือนะคะ ที่เราไม่รับนะคะ ที่ย่าจันหอมไม่รับนะคะ บล็อกทุกสถานการณ์นะจ๊ะ ไอ้พวกเกมกับไอ้พวกที่ นะคะ โอ้โฮ มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สไตล์เรานะคะ ไม่ใช่สไตล์คุณย่านะคะ อยู่ตลาดสันติชัยนะคะเนาะ พี่ดาขายที่นี่ คนเยอะนะคะ ที่จอดรถนะ โอ้ สมัยก่อนนะคะ คุณย่าไปขยายงานกิฟฟารีนนะ อุ๊ย จะแวะตนนะคะ จนดึกจนดึกนะคะ ทุกที่เลยนะคะ สลุงคำ สลุงคำนะคะ ใกล้ถึงห้าแยกพ่อขุน สมัยก่อนขยายงานนะคะ โอ๊ย ลุยงานมากเลยนะคะ สมัยเดี๋ยวนี้มีเฟซมีไลน์นะคะ ลูกทีมนะคะ หลาน ลูกทีมนะคะ ก็เป็น FC นะคะเนาะ ที่เชียงใหม่ น้องลักษพรนะคะ หลายรอบนะ เดี๋ยว โอ้ เมื่อกี้ลืมชื่อ ช่วยใส่ลูก ชื่อลูก แต่มันก็ไปทำเรื่องได้อยู่นะคะ เงินปันผลหลายรอบนะคะ เมื่อก่อนสมัยก่อน กิฟฟารีนอยู่ตรงห้าแยกพ่อขุน สาธุนะคะ ห้าแยกพ่อขุนนะคะ นี่ขอบอกนะคะ โอ้ย หนาว เปิดแอร์ก็หนาวนะคะ มันไม่รู้นะ มันไม่ใช่นะ เหมือนกับว่าที่ชวน TikTok นะ ชวนเล่น TikTok ว่าจะสมัคร TikTok นะ เมื่อก่อนนะ เห็นอันคนข้างกายว่านะคะเนาะ ได้อย่างนั้นได้อย่างนี้นะ มาขนาดเลยเหรอ น่าจังขนาดเลยนะคะ ข่าววงในอะไรนะคะ ของคุณลุงนะคะเนาะ เปิดฟังข่าวนะ
อย่าให้อายุมาเป็นอุปสรรคผิว
เอาโฆษณาอยู่
ต้องผิวดูอ่อนเยาว์ด้วยนีเวีย Super 10 Youth
ฟังคุณลุงนะคะเนาะ ค่ะ คลิปนี้คุณย่าก็ขอระบายเรื่องไอ้พวกมาขอนะคะ เพื่อนในเฟซที่เล่นเกมกับคนต่างชาตินะคะ ที่เราไม่รู้จักแล้วก็มามกกับเรา add message มานะ บางคนนะคะ คุณย่าขอประกาศอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่สนิทนะคะ ไม่เคยที่จะคุย message กับใครนะคะ อย่า message มาส่วนตัวนะคะเนาะ นอกจากมีเพื่อนนะคะ ในไลน์ในอะไรนะคะ หรือว่าเป็น FC นะคะ นี่ได้อยู่นะคะเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนะคะ ยิ่งเป็นผู้ชายนะคะ ไม่เอานะคะ สาธุนะคะ พ่อขุนเม็งรายค่ะ คลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้